วันนี้ Smart Talk ตอนที่ สิบเอ็ด ก็ ห้า แฟรนไชส์เครื่องดื่มที่น่าลงทุนนะครับ ผมก็ได้เรียนในตอนก่อนไปแล้วว่าการที่จะริเริ่มการทำธุรกิจ นะครับ ก็การซื้อแฟรนไชส์ที่ประสบความสำเร็จมาแล้วเนี่ย น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีและก็จุดเริ่มต้นของคนที่จะเริ่ม สร้างงานสร้างอาชีพแล้วก็สร้างรายได้ให้กับตัวเอง เพราะว่าปกติแล้ว การทำธุรกิจโดยเฉพาะเครื่องดื่มเนี่ยต้องถือว่า เป็นธุรกิจที่ แข่งขันกันสูง แล้วก็เป็นธุรกิจที่ ถ้าพูดกันตรงๆก็คือมีรายใหม่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา เห็นคนก็บอกพูดกันว่าเกิดเป็นวันหนึ่งเป็นร้อยเป็นพันนะครับ แล้วก็ ครึ่งหนึ่งก็อาจจะต้อง สูญหายตายจาก เพราะว่าไม่สามารถจะดำรงอยู่รอด แล้วก็การแข่งขันได้ เพราะธุรกิจนี้ จริงๆมันสอดคล้องกับวิถีชีวิตของคนเมือง เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยทุกๆสามชั่วโมงนะครับจะต้อง เอาของ เข้าไปในปากต้องดื่มต้องกิน เพราะฉะนั้นเครื่องดื่มเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่จะทำได้ไม่ยาก นะแล้วก็ทุกทำเลเนี่ยจริงๆก็สามารถที่จะ ทำมาค้าขายได้ แต่ก่อนอื่นก็ท่องคาถาไว้ก่อนนะครับว่าแฟรนไชส์ที่ ที่เราจะต้องเลือกมาเนี่ยจะต้องเป็นแบรนด์ที่เราต้องรู้จักแล้ว อย่าไปซื้อแบรนด์ใหม่เลย เพราะเราตั้งใจแล้วเพราะว่าจ่ายค่าแฟรนไชส์แล้วก็ต้องเป็นแบรนด์ที่ต้องมีชื่อเสียงน่าเชื่อถือและเป็นที่ยอมรับนะครับเพราะของที่เข้าปากนั้นเนี่ย เครื่องดื่มนั้นเนี่ยจึง ต้องให้มีคุณภาพมี อะไรที่สามารถดลใจให้คนเนี่ยแวะซื้อตัดสินใจได้เลย ก็เลยตรงนี้ก็เป็นจุดสำคัญ อันที่สองเนี่ยก็ต้องพูดถึงว่า เงินในกระเป๋าเราเนี่ยมีเท่าไหร่ และจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องคืนทุนเร็วพอสมควร ปกติการซื้อแฟรนไชส์นั้นเนี่ย ก็ต้องอยู่ระหว่างหนึ่งปีบวกลบนะฮะเพราะว่าทำเลที่ตั้งนั้นเนี่ย เอ่อเราก็จะเช่าเขาได้ไม่ ไม่มากนักก็สัญญาทั่วไปก็ประมาณสามปี แต่ผมก็จะเรียนอย่างนี้ว่ายิ่งแบรนด์ยิ่ง เครื่องดื่มใดที่จะต้องลงทุนเยอะก็อาจจะการคืนทุนก็มากกว่าสามปีแต่เครื่องดื่มโดยทั่วไปก็จะต้องมีกำไรขั้นต้นเนี่ย ห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดูงบประมาณของตัวเองแล้วก็ ต้อง ต้องดูเรื่องระยะเวลาคืนทุนด้วย ผมขออนุญาตจะแบ่ง เครื่องดื่มเนี่ยเป็นสองกลุ่ม คือกลุ่มหนึ่งที่เรารู้จักกันดีแบรนด์เชื่อถือได้ นะแล้วก็เป็นตอนนี้เป็นที่นิยมมากผมขออนุญาตจะพูดถึงแค่สองแบรนด์นะฮะก็คือแบรนด์หนึ่งที่เรียกว่ากาแฟ พันธุ์ไทย ซึ่งเห็นได้ทั่วไปใน ในปั๊มน้ำมันที่เรียกว่า พี ที ก็เป็นแบรนด์ที่กำลังมาแรงมา มาเขาเรียกมาเร็วนะครับแล้วก็ คนนิยมมากเพราะว่าเป็นพันธุ์กาแฟที่เครื่องดื่มคนกินแล้วก็ติดใจนะแต่ว่าลงทุนเนี่ยประมาณหนึ่งล้านบาททีเดียว นะครับ สามารถลงทุนนอกปั๊มได้นะตึกแถวได้ทำเลต่างๆที่ตั้งได้ ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจนะครับที่จะแนะนำนี่ประการที่หนึ่งประการที่สองเนี่ยก็ ก็ต้องเป็นผลิตภัณฑ์เขาเรียกอะไรอินทนิน อินทนินเนี่ยเป็นของบางจากนะแต่ในภายใต้แบรนด์ของอินทนินนั้นเนี่ย จะมี สินค้าอีกหลายอย่างที่เป็น เขาเรียกอาหารว่างหรือเป็น เขาเรียกว่า snack หรือเป็นอาหารทานเล่นต่างๆเนี่ยของอินทนินซึ่งมีความโดดเด่น ไม่แพ้ ยี่ห้ออื่นใดนะครับการลงทุนนี่ก็อยู่ในระดับเดียวกันกับกาแฟพันธุ์ไทยนะครับการลงทุนนี้อาจจะอยู่ในช่วงสามปีบวกลบนะฮะที่จะคืนทุน ดังนั้นก็ต้องเรียนเลยว่าคนตัดสินใจก็ต้องมีตังในกระเป๋าพอสมควรนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเดี๋ยวนี้การแข่งขันในกาแฟแบรนด์ที่ดังแล้วเนี่ย จะต้องสร้างบรรยากาศที่ดีด้วย ดังจะเห็นมีการตกแต่ง เอ่อ เขาเรียกว่าบางคนก็ทำเป็นสวนเลยก็มีบางคนก็ต้องทำอะไรที่มันเป็นวินเทจหรือสอดคล้องที่มันมีลักษณะโดดเด่นแตกต่างแล้วก็สะดุดตาแล้วก็เป็นที่ที่สามารถให้คนเนี่ยนั่งทำงานได้นะครับก็เช่นเดียวกันเพราะว่าร้านกาแฟเนี่ยจึงเป็นบ้านที่สองหรือเป็นที่ทำงานหลักของคนรุ่นใหม่เลยทีเดียว อีกอันหนึ่งก็เครื่องดื่มที่ผมคิดว่าชา นะชาไข่มุก ชาไทยตอนนี้มาแรงมากนะฮะตรงนี้มาแรงมากเพราะว่านักท่องเที่ยวไทยหลายคนมีให้ความสนใจแล้วก็มีสาขา เป็นพันสาขาเลยทีเดียว อย่างเช่น ผมยกตัวอย่างชาหนึ่งที่มาจากต่างจังหวัดคือจังหวัดพัทลุง เขาเรียกว่าชาพยอมนะฮะตอนนี้มีประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย สาขา ลงทุนก็อยู่ในระดับประมาณ หกเจ็ดหมื่น บาท แล้วก็คืนทุนได้เร็ว ไม่ถึงหนึ่งปีก็ สามารถคืนทุนได้ ชาพยอมนั้นมี ลักษณะรสชาติสีสัน ที่แตกต่างกับคนอื่นมากนะครับก็เลยเรียนว่า น่าจะให้ความสนใจโดยทั่วไป ถ้ามีตังค์มากอีกหน่อยหนึ่งหลักสักสามแสนบาทผมก็แนะนำอีกอันหนึ่งคือเรียกว่าโรตีชาชักชาวเรือ เดิมเนี่ยยี่ห้อนี้ก็ เพื่อต้องการช่วยเหลือกระทรวง เขาเรียกว่ากระทรวงกลาโหมของกองทัพเรือนะครับเป็นหลักก็ชื่อก็ชัดเจนตอนนี้มีประมาณร้อยกว่าสาขา ถ้าใครที่ซื้อแฟรนไชส์เนี่ย ก็จะได้สามแบบพร้อมกันเลยมีกาแฟด้วยมีโรตีด้วยแล้วก็มีชาด้วย ก็คนนี้ก็ผมว่าก็พอไปได้นะครับอีกอันหนึ่งก็เป็นชาที่ คนรุ่นใหม่ชอบ แล้วก็คำพูดมีเด็ดๆก็เลยเรียกว่าชานมไข่มุกที่เคี้ยวได้ นะก็พูดง่ายๆก็ไข่มุกอย่างที่ว่าก็เคี้ยว สนุกดีก็ซื้อกิจการเนี่ยประมาณราวๆหนึ่งล้านบาทนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ก็จะเกือบๆเท่ากับแบรนด์ใหญ่เลยทีเดียวก็เรียนว่าทั้งหมดนี้ คนที่จะลงทุนก็ต้องตัดสินใจนะครับว่าจะคืนทุนแค่ไหนทำเลเราจะเหมาะกับกลุ่มเป้าหมายหรือไม่ และสำคัญต้องทดลองไป นั่งในร้านที่เราตัดสินใจซื้อหรือคู่แข่ง เรียนว่าเครื่องดื่มเนี่ยเป็นอะไรที่ แข่งขันกันสูงมากนะครับแล้วปกติร้านเครื่องดื่มเนี่ยนะครับต้องเรียนเลยว่าอัตรา เขาเรียกว่าอยู่รอดเนี่ยต้องถือว่าน้อยมากนะครับก็ต้องฝากเป็นข้อคิดข้อเตือนใจก่อนนะครับเป็นลำดับสำคัญครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ กดติดตามนะครับแล้วก็ที่สำคัญกด Subscribe ที่ YouTube Smart SME ได้เลยครับ แล้วก็ใครที่สนใจอยากจะติดตามตอนต่อไปก็ติดตามในช่องนี้ได้เลยครับ